เข้าโรงฉายแล้วค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเร็วมากทุกอย่างดูรวดเร็ว
รวดเร็ว
เราจำอะไรไม่ได้เลยดีใจค่ะ เพราะว่าอยากเห็นมันในช่วง
ได้ดังใจมากเลย
ก็อยากให้หนังออกในช่วงนี้ค่ะ
แค่ตัวอย่างก็แบบยอดวิวทะลุล้านวิวแล้วเลย
ใช่จากตัวอย่างเนี่ยคนก็คาดหวังเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาพิสูจน์ตัวเองกันในหนังแล้วล่ะ
กดดัน
แต่เชื่อไม่กดดันค่ะ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าเราขายหน้าหนังได้ยังไงยังไงก็ต้องดู
วันนี้อยากได้ยิน feedback จากคนดูยังไงบ้างเนี่ย
ก็
สนุกอะไรกัน
แค่นี้เดียวแค่นี้เลยอ่ะ
อยากให้ทุกคนสนุกกันแค่นั้นก็พอ
อยากได้ไปดูมาก่อนบ้างเลย
ยังค่ะดูพร้อมกันเลยเนี่ยค่ะค่ะ
นึกภาพเลยไหมคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนที่เราไปถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจากที่ถ่ายมาก็สนุกทุกซีนนะครับคิดว่าภาพที่ออกมาก็น่าจะเป็นภาพที่ทุกคนน่าจะชอบกันครับผมคิดว่าน่าจะสนุกครับ
อย่างจังหวะตัดที่เราเห็นที่เขาตัดมาเป็นตัวอย่าง เราก็ไม่รู้ว่าเอาเข้าจริงตัดแบบนี้เลยมันกลายเป็นอีกมุมนึงที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำมันก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน
นะคะพี่ฮายบ้างเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พี่ต้องบอกเลยว่าข้างในมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เซอร์ไพรส์คนดู โดยเฉพาะฉากที่พี่เข้าอยู่ โอ้โห ที่ไม่ได้ออกมาเลยประมาณเกือบ10ฉากอ่ะ มันเป็นอะไรที่เราเล่นแล้วเราว่าแล้วถ้าตัดออกมาเนี่ยคนจะต้อง คิดแต่คิดแอนอะรักทะลวงอะสนุกมากอะหนูขามันสนุกแบบยับเลยอะแล้วเล่นกับพี่แอนก็ไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งที่พี่แอนจะแบบว่าตอบโต้และสนุกสนานหน้านิ่งๆ แต่มันเป็นคำพูดที่คนฟังแล้วจะอยากได้ยินเสียงหัวเราะพร้อมๆกันในโรง
พี่แอนเขาบอกว่าเขาเป็นน้องใหม่ในสาย comedy
ค่ะ
อยากให้พี่ฮาย
ฝากเนื้อฝากตัวได้ไหมคะ
ฝากเนื้อฝากตัวพี่แอน
ไปต่อได้ไหมคะ
ต้องบอกแล้วพี่แอนตอนนี้พี่แอนโดนเปิดฝาจุกแล้วพี่แอนต้อง เปิดฝาจุก ต่อมหาพี่แอนแล้วพี่แอนอยากแล้วใช่ไหม
อยากค่ะอยากไปต่อไม่รู้เขาจะจ้างแอนหรือเปล่า
ซีนที่หนึ่งเลยครับของแอนเนี่ยซีนที่หนึ่งของหนัง ดูซีนที่หนึ่งของหนังก่อนเลย
คือเป็นซีนที่
ตั้งใจดูเลยใช่ไหม
แอนเกลียดที่สุด
ผมชอบที่สุด
แล้วหน้าแอนขี้เหร่ที่สุดทั้งเรื่องจนจบ
ให้คุณอย่า spoil
แอนออกตัวให้ก่อนไงเดี๋ยวพี่โอ้โหแอนไม่สวยแอนไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเขากำกับภาพเอ้ยอันนี้แอนสวยไปเถิบกล้องลงหน่อยอันนี้สวยไป
เอาเซอร์ไพรส์ทั้งเรื่องเอางี้ดีกว่า
ให้ไปลบสีปากบ่อยไหมคะพี่แอน
โอ้ยเยอะ ถามผู้กำกับครับ
ใครเล่าก่อนใครพูด
พี่แอนพูดเองค่ะวันนั้น
น่าเกลียดอ่ะยอมรับเลยเนี่ยใช่แต่ก็โดนไล่ทุกทีอะค่ะ
พี่แอนแบบว่าพี่แอนอยากแบบเข้มอ่อนแต่มันอ่อนเองในกองอย่างนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันเนี่ยโดนเหนือโดนอะไรมันก็จางไป
ทำไมพี่ตุ๋ยดีไซน์ให้พี่แอนออกมาเป็นอย่างนี้ยคะ
ก็เราพยายามทำให้สวยน้อยที่สุดนะครับที่เหลือมากที่สุด
อันนี้คือโจทย์ใช่ไหมคะ
โจทย์ของเราเพราะเขากลัวว่าเขาสวยไปเดี๋ยวหนังมันจะไม่ตลก
เราจะลงภาพเจ้าหญิงในวงการ
คือลบไปเลยคือแบบว่าทีเดียวจบเลยอะค่ะที่สร้างมาทั้งหมดจบที่เรื่องนี้
คนเชื่อไม่จริง
เดี๋ยวรอดูทุกคน
รอดู
ด้วย
ซีนที่หนึ่งเชื่อผมซีนที่หนึ่ง
อุจจาระพรั่งพรูเอางี้ดีกว่า
แบบตัวแม่แบบข้างหลัง
อุ้ยมันเขินอยู่นะคะกับเจ้าหญิงแห่งวงการอุ้ย
นี่เขินเหรอคะแต่งตัวมาขนาดนี้เขินเหรอคะ
ยังไงอ่ะ
เนี่ย คือเขาเป็นอย่างเงี้ยคือเขาเป็นอย่างเงี้ย
เห็นไหมอันนี้คือตัวจริงของแอนทองประสมที่ฉันบอกเลยเขามียีนเคมีความตลกอยู่ในตัวแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาอย่างที่พี่ฮายบอกพอเริ่มเปิดจุกเสร็จแล้วปุ๊บในเรื่องนี้จริงๆมีฉากพีคอีกหลายๆฉากถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกตัดออกสนุกมาก
เนี่ย นะ อ่า ใช่ คิดว่าไม่ตัดนะ
ค่ะ
พี่ยอดเคยขอขยี้ซีนหนึ่งที่บอกว่า อยากให้เห็นพี่แอนหน่อยมันเป็นแบบไหนคะ
คือเวลาเราประชุมกับตุ๋ยครับเราก็แบบเวลาเราชวนซูเปอร์สตาร์มาเล่นเราก็อยากว่าเฮ้ย คือแต่งตัวมาเล่นตลกกันเถอะ
อ่าฮะ
เราเล่นหนังตลกและซีนเนี้ยมันเป็นอย่างนั้น ซีนนี้มันเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดไปดูก็จะรู้ว่าซีนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ซีนหนึ่ง
ใช่
เนี่ยก็ขายเยอะเดี๋ยวเขาก็คาดหวัง
และ นี่ขี้กลัว นี่ยังไม่นับซีน18บวกอีก
พี่แอนบอกว่าเหรอคะ
แก
ลองไปดูครับลองไปดู
แก้ผ้าทั้งเรื่องแก้ผ้า
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
งั้นถามพี่แอนกับกัฟหน่อยค่ะ
ครับ
ฉากไหนที่ชอบที่สุดในเรื่องให้ยกมาหนึ่งฉาก
เอาหนึ่งฉากใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเป็นฉากกุ๊กกิ๊กของเราสองคนก็ได้ครับผม
เลิฟซีนน่ะเหรอคะ
ใช่ครับผมก็อย่างที่พี่ยอนบอก
1 ถึง 10 10ก็
มัน 18 บวกไง
พูดไปเลยว่า10 หรือเปล่า
สัก8แล้วกันครับสัก8 สัก 8
สัก 8นะเกือบ 10
โอ้โหขายของ
สัก 8 แต่ยังไม่ถึงขนาด10ครับผม
เออขายของขายของ อ่าฮะ
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
อยากให้ไปดูเองครับผมแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงชอบครับผมเราจะได้เห็นพี่แอนใน
เออ
มุมที่ไม่เคยเห็นแล้วกันครับ
เห็นกัฟด้วยเหอะไม่ใช่แอนคนเดียว
ไม่อันนี้คุณ
ถ่ายยากไหมคะ
เอาเหรอ
ฉากนั้นถ่ายยากไหม
สุขีด
ถามว่ายากไหมก็ยากนะครับมันยากตรงที่แบบเราต้องพยายามคีบอารมณ์ด้วยแหละครับผมเพราะมันตลกจริง
ยาก เพราะเขาจะเกิดอารมณ์ตลอดเวลา
เออ
ไม่ใช่อารมณ์หัวเราะสนุกสนานครับผม
ใช่
แล้วของพี่แอนล่ะคะฉากที่ชอบที่สุดในเรื่อง
ก็ฉากที่เขาพูดถึงเนี่ยค่ะมันน่ารัก
ฉากเลิฟซีน
มันน่ารักใช่ค่ะอยากดูเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กับกล้ารู้สิพี่แอน
ครับ
ค่ะ
ก็เบอร์8นะครับเบอร์8เบอร์8เบอร์8
แต่พี่ว่า10นะ
อุ้ย
เอ้ยทำไมคุย
10รุนแรงกว่านี้
อ๋อเอ้ย
โอ้โหย
แต่ก็จีมองดูหมั่นไส้นะดูหมั่นไส้เถอะ
เกลียด
ก็ดียัง
กระเจียงไง
อะไรนะคะ ก็คือว่าถ้าผู้กำกับสั่ง10หนูเล่น15ได้เลยได้เลย
พร้อมอ่ะนะพร้อมอ่ะเออ
พร้อมค่ะแม่
เขาบอกว่าเรื่องนี้แบบเขาแข่งกันสวยเรื่องวิก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อจากที่เห็นจาก teaser แล้วก็โปสเตอร์ไม่น่าจะมีไปแข่งกับเขานะคะสำหรับผมสำหรับอะไรแต่คุณแอนทองประสมขนาดใส่วิกแล้วยังสวยนะเอาดีๆ
แต่เขาไม่เซลนะ
ฉันสวยได้มากกว่านั้นจ้ะ
ความสนุกของเรื่องให้พี่ปฏิเล่าในมุมของตัวละคร
ค่ะก็คือว่ามันจะเหมือนจะเป็นเคมีของเพื่อน3คนนะคะที่อยู่ด้วยกันจะแบบว่าคอยรับคอยส่งกันมันจะมีเหตุการณ์มันจะมีสถานการณ์คือมันจะตลกด้วยคำพูดด้วยตลกด้วยสถานการณ์ด้วยแล้วก็ตัวเส้นเรื่องด้วยหลายๆอย่างคือมันรวมกันแล้วเรื่องนี้รับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอน
ถ้าไม่มีเขาในเรื่องนี้เราไม่รู้จะเอามุกไปทิ้งไว้ที่ไหนไงมันต้องโยนใส่เขาใช่ไหมพี่ตุ๋ย
อืม
มันต้องโยนเข้าไปที่เขารับอ่ะ
แม่ หนูไม่ได้เป็นตัวตลกหนูหน้าตลกเฉย
ตัวโดนครับตัวโดน
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ๆเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ค่ะ
กับพระล่ะคะ
อุ้ยหนุ่มคนนี้
คนนี้เขารักคนนี้เขารักต้องพูดถึงคนนี้เขารักของเขา
ไม่พูดไม่ได้ครับ
ไหนพูดถึงพี่จ๊ะสิคะ
พี่จาน่ารักครับผมพี่จาก็แบบคอยชอบแซวเนาะชอบเตาะในกองครับผมก็น่ารักดีเตาะให้เราตื่นครับ
เตาะตลอด คือก็อยากได้กราฟเหอะเอาจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าเตาะเด็กทั้งวันเลยอย่างเงี้ย
ได้ตื่น
ถ้าเหมือนพูดเล่น
ทำเหมือนพูดเล่นนะแต่พวกเราก็ต้องคอยแบบดึง
จริง อ่าอ่า
ชีเล่นทีจริง
ชายเสื้อนะ
เอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
นะครับ
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เคิร์มไปกับเขาไม่ได้เราต้องคอยช่วยกันดึงนะพี่นะ
เออใช่ใช่
เหมือนเบื้องหลังจะสนุกยิ่งกว่า
ลุกอย่างเดียว โอ้โห
สุดๆครับ
จะมีเวอร์ชัน
น่ากลัวมาก
มันหนักขึ้น
เบื้องหลังอีกไหม
พร้อมลุก
มี
ค่ะ
จะมีเวอร์ชันเบื้องหลังออกมาอีก
เวอร์ชัน
มีเวอร์ชันเบื้องหลังไหม
เดี๋ยว จริงๆมีครับอย่างว่าเราไม่ได้ตัดออกมาในหนังถ้าเกิดมีโอกาสเราจะทำสกู๊ปให้ดูกันแล้วกัน
เออ อ่าฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
บางอันมัน18บวกไป
มัน on air ไม่ได้หรือเปล่า
เออ
ทำไมไม่ได้
ที่ตัดออกมา
เอาเป็นว่าถ้า 300ขึ้นก็นะก็นิดนึง
คุณจะเก็บไว้ทำไม
300คืออะไรครับ300อะไรครับ
300 ล้านสิ
อ๋อ
ตัดให้เขาดูเหอะ
ความเป็นตลกของพี่แอน แต่อย่างพี่พายพี่ตอนนี้ก็จะมีความตลกแต่ว่าอย่าง
คือจริงๆพี่แอนเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนตลกอยู่แล้วครับเขาทำเป็นไม่ตลกเขาทำเป็นแบบ เป็นเจ้าหญิงไปงั้นแหละจริงๆเขา
ทำเป็นเจ้าหญิงไปอย่างไร
จริงๆถ้าอยู่ที่กองเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนตลกก็ชอบแกล้งชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตลกมากเนี่ยครับ
อ้าวพี่เห็นด้วยเหรอคะ
ครับเห็นด้วยครับ
อ๋อนึกว่าฟังคนอื่น
ไม่ต้องสังเกตนะ
ไม่ต้องสังเกตเลยเหรออ๋อเห็นเลยเหรอ
ต้องเห็นเลย
แล้วอย่างการเรา
แต่อย่างกราฟนี่เขาจะมาสายแบบไม่ใช่ตลกมาสายน่ารักทุกคนก็จะเอ็นดูเขาว่าแบบเป็นน้องน้อยอะไรเงี้ย
รักเขา
รอให้โตนี่ก็อาจจะออกฤทธิ์มากขึ้น
ตอนเท่าไหร่น้องก็หลับใส่ตลอด
ใช่ครับ
เออ
ตอนเท่าไหร่หลับใส่เลยนะลูกนะง่วงง่วง
รับสายครับ ใช่ครับ
ใช่เนี่ย พูดถึงแบบว่าการนอกจากขายที่ไทยแล้วอะค่ะมันจะมีแผนไปขายในต่างประเทศหรือที่ขายต่างประเทศยังไงบ้าง
หมายถึงเรื่องนี้เหรอครับอ๋อมีครับแต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดของเขาก็มีอย่างล่าสุดที่ต่างประเทศ ที่ได้ยินมา 2-3 ประเทศอ่ะเพิ่งโทรมาซึ่งเขาพยายามจะดีลกันอยู่อะไรเงี้ยครับว่าแต่ว่าทางเรายังไม่ได้ตอบเขาแค่นี้เอง
อืม
บอกได้ไหมครับ
ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวมันผิด
แต่ก็คือต้องมั่นใจว่าเรื่องราวค่ะแฟนๆต่างประเทศก็คือจะเข้าใจ
อันนี้เข้าใจง่ายเพราะเป็นเรื่องของคน ที่เก่งกับคนที่ไม่มีโอกาส มันสากล
เนี่ยแบบเป็นตัวแทนฝากแล้วกัน
ได้เลยครับผม
24 นี้แล้ว
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับด้วยนะครับผมวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนครับผมก็มีทั้งสนุกมีทั้ง โรแมนติก
อะไรที่
มีแอคชั่นด้วย
อบอุ่น
ดราม่าด้วยไหมครับ
นิดหน่อย
เน็ต
นิดหน่อยแต่ก็ดราม่าแบบฮาๆครับผมยังไงก็อยากให้ติดตามกันครับผม
อืม
ใช่ค่ะ ก็เอาครอบครัวมาดูนะคะเอาเด็กๆมาดูได้เป็นหนังที่ไม่มีพิษมีภัยเลยน่ารักแล้วแอนก็เชื่อว่าช่วงเทศกาลแบบนี้ทุกคนน่าจะเตรียมท่องเที่ยวหรือเตรียมที่จะเสพความสุขแล้ว
อืม
เรื่องนี้คือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ ที่ทุกคนควรที่จะมา enjoy กับมัน
สุดท้ายค่ะสุดท้าย
ขอถามเลยค่ะพี่แอนกับพี่กลัฟเล่นตลกเรื่องแรกให้คะแนนความตลกตัวเองเท่าไหร่
ให้เลยนะครับ
ให้คะแนนความตลกตัวเองแค่ไหน
ความตลกครับ เท่าไหร่เดียว
คือเราไม่ได้เล่นตลกนะเราแค่ไปอยู่ในสถานการณ์ตลก
ใช่แล้วค่อยอยู่สถานการณ์ตลก
งั้นถ้าต้องให้ตัวเอง
ไม่กล้าดูขอดูหนังให้จบได้ป่ะเพราะว่ายังไม่เคยดูเลยเล่นไปแล้วมอนิเตอร์ก็ไม่ได้เช็คด้วยนะเพราะพี่ยอดสับเบรกเหมือนกันเลยรีบมากเลยอะค่ะเราก็เลยไปดู เลยไม่เห็นว่าตัวเองอะ
อยากดูแล้วเนี่ยอยากดูแล้วเนี่ย
อยากดูอะ
เอาจริงนะอยากดู
อ่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวมาให้คะแนนกัน
มากเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
หลังจากนั้นหรือให้คนดูให้ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ